สรุปสูตรสร้าง 10 ล้านจากการสอนใน 3 นาทีนะคะ โอเค มีหลายๆคนเนี่ยที่ติดตามครูฮันนี่แล้วก็บอกว่าอยากจะเป็นเหมือนครูฮันนี่นะคะ ที่ดังแล้วก็อัปเกรดรายได้ตัวเองเนี่ย ได้ไวขนาดนี้นะคะ เคล็ดลับที่ครูทำเนี่ยก็คือครูเป็นครูนะคะทำรายได้จากการสอนหรือว่าถ้าเราพูดอีกอย่างหนึ่งนะ ถ้าคุณรู้สึกว่าคำว่าครูเนี่ยพูดแล้วมันไม่เร้าใจคุณมีอีกคำหนึ่งที่ครูใช้ แล้วมันให้แรงบันดาลใจกับครูมากนะคะ คือการเรียกตัวเองว่าฉันเป็นนักธุรกิจข้อมูล นั่นแหละคำว่านักธุรกิจข้อมูลนี่นะคะที่จะพาให้คุณเนี่ยไปถึง 10 ล้านจากการสอนได้ไวที่สุด เพราะอะไรรู้ไหม ระหว่างคนที่เป็นครูกับคนที่เป็นนักธุรกิจข้อมูล มันต่างกันตรงที่รายได้นะคะ ครูส่วนใหญ่ถ้าเป็นครูเฉยๆเนี่ยไม่ค่อยรวย แต่ถ้าเป็นครูที่เป็นนักธุรกิจด้วย คนกลุ่มนี้จะรวยไวมาก ขั้นที่1นะคะ คือคุณเนี่ย จะต้องสอนนะคะ คุณจะต้องให้ข้อมูลออกไปสู่ตลาดทำการสอนทำให้คนรู้จักคุณน่ะ พูดง่ายคือทำให้คนรู้จักคุณเยอะๆในฐานะของการเป็นผู้ให้ข้อมูล การทำให้คนรู้จักเราเยอะๆเนี่ยเขาเรียกว่าการทำการตลาด แล้วซึ่งการตลาดนะคะ ตอนนี้มันมีอยู่อย่างเดียวนะคะ ในยุคดิจิทัล ในยุคออนไลน์ การตลาดที่ดีที่สุดเขาเรียกว่าการทำการตลาดด้วยการทำคอนเทนต์ แล้วอะไรคือคอนเทนต์มีคำถามใช่ไหมคะ <laughs> อะไรคือคอนเทนต์ คอนเทนต์ก็คือคลิปวิดีโอที่คุณดูอยู่อย่างเช่นคลิปนี้เป็นต้นนะคะ อย่างนี้เขาเรียกว่าคอนเทนต์ หรือเวลาคุณเนี่ยดูคนเขาไลฟ์ เคยดูครูนี่ไลฟ์สอนไหม อย่างเนี้ยเขาก็เรียกว่าคอนเทนต์นะคะ นั่นก็คือการออกมาให้ข้อมูลกับผู้คนออกมาให้ความรู้กับผู้คนนะคะ จนเขาจำเราเนี่ยว่าเราเชี่ยวชาญในเรื่องใดเรื่องหนึ่งนะคะ นั่นก็คือเรื่องที่เราจะสอนนั่นแหละนะ ต่อมาขั้นที่2 เมื่อคุณทำให้คนรู้จักคุณได้แล้วเนี่ย เราจะทำเงินได้ เราต้องมีของมาขายนะคะ ดังนั้นพอคุณทำให้คนรู้จักคุณในฐานะครู หรือว่าผู้ให้ความรู้ได้แล้ว ผู้เชี่ยวชาญด้านใดด้านหนึ่งแล้วเนี่ย คุณต้องผลิตสินค้าออกมาขายให้เขาด้วย สินค้าเหล่านั้นเป็นอะไรได้บ้างนะคะ ยกตัวอย่างเช่นคอร์สออนไลน์นะคะ ตรงนี้เป็นแหล่งรายได้อัตโนมัติที่ดีมากๆ ครูมาถึงเกือบจะ 10 ล้านเนี่ยไวมาก เพราะว่าทำคอร์สออนไลน์นะคะ ซึ่งตอนนี้ครูก็มีคอร์สออนไลน์เกือบจะ 20 คอร์สละ ในเวลาแค่ปีกว่าๆนะคะ โอเค อันนี้เป็นหนึ่งตัวอย่าง แล้วก็จะมีสินค้าอย่างอื่นอีกนะคะ ที่เป็นสินค้าแนวดิจิตอล ดิจิตอลนี่คือใช้วิธีการส่งทางออนไลน์นะคะ กดตึ้งเดียวก็ไปถึงลูกค้าเลยนะคะ หรือแค่รับเขาเข้ามาในกลุ่ม Facebook เนี่ย ก็สามารถเข้าเรียนคอร์สออนไลน์ของเราได้เลยนะคะ เนี่ยเป็นวิธีการที่มันอยู่เบื้องหลังว่าทำไมคุณเห็นว่าครูนี่ทำไมมีไลฟ์สไตล์ที่มันดีขนาดนี้นะคะ เพราะว่าครูทำทุกอย่างให้เป็นอัตโนมัติ แล้วก็ครูมีความหลงใหล คำว่าออนไลน์คำว่าดิจิตอลนะคะครูชอบเพราะว่ามันเหมาะกับไลฟ์สไตล์ของครู ถ้าเป็นการเราทำ10 ล้านขึ้นมาได้เนี่ยแต่เราต้องไปเปิดโรงเรียนใหญ่ๆเลยนะ <laughs> หรือว่าเราต้องอยู่เฝ้าร้านเฝ้าโรงเรียนตลอดเลยเป็นครูใหญ่ประจำโรงเรียนเป็นเจ้าของโรงเรียนแต่ไม่ได้มีชีวิตที่เป็นอิสระเลยนะคะ อย่างนี้ไม่เอานะคะ อย่างนี้คือเรียกว่าตกยุคนะคะล้าหลังเจ้าของธุรกิจยุคใหม่เนี่ยจะต้องคล่องตัวมีอิสระแล้วก็ต้องสวยต้องหล่อนะคะ ไม่เครียดนะคะขำๆได้ใช้ชีวิตในอย่างที่ตัวเองอยากจะใช้นะคะโอเคและอีกอย่างหนึ่งขั้นตอนที่ 3 เวลาที่คุณจะขายสินค้านั้นนะคะ เช่นคอร์สออนไลน์ของคุณ หรือว่าสินค้าดิจิทัลอื่นๆของคุณเนี่ยสินค้าความรู้อื่นๆของคุณเนี่ยให้ขายในช่องทางของตัวคุณเท่านั้น อย่าไปขายในช่องทางของคนอื่นคำว่าช่องทางของตัวเราเองเท่านั้นคืออะไรนะคะ ยกตัวอย่างเช่น ขายในเพจของเราเองนะคะ ขายใน ไลน์ของเราเอง ถ้าหากว่า คุณอยากจะทำเงินได้ไวๆเยอะๆ แล้วก็ถึง 10 ล้านเร็วๆ อย่างครูฮันนี่เนี่ยแนะนำว่าควรที่จะ ต้องโฟกัสนะคะในการปั้นช่องของตัวเองนะคะ เช่นตั้งใจทำ Facebook ให้เพจเราเนี่ยดังไวๆนะคะ แล้วก็ตั้งใจทำ TikTok โอ้โห TikTok นี่เป็นหนึ่งช่องทางที่ดีมากในการประชาสัมพันธ์ตัวเราเองนะคะ ก็แนะนำเลยว่าควรจะต้องทำสองสิ่งนี้นะคะแล้วแต่จริงๆเนี่ยในโซเชียลมีเดียมันมีหลากหลายช่องทางมาก ถ้าดีที่สุดเลยนะทำให้มันครบทุกช่องทางนะคะ โอเคก็สำหรับคลิปนี้ก็มาตอบคำถามนะคะ สรุปให้เลยนะคะ เป็นสูตรว่าถ้าอยากจะรวยไวมี 10 ล้านไวๆเนี่ยเหมือนครูฮันนี่จะต้องทำยังไงบ้างนะคะ ก็ไปทำตามนี้ละกันนะ ถอดมาให้ตั้งใจที่จะเอามาบอกเลยนะคะ ก็ขอบคุณมากนะสำหรับการรับชมคลิปนี้นะคะ แล้วก็ถ้าหากว่าใครชอบคลิปนี้และคิดว่ามันมีประโยชน์นะคะ ช่วยแชร์คลิปนี้ออกไปให้เพื่อนๆคนอื่นได้รู้ด้วยนะคะ แล้วก็จะได้มามี 10 ล้านกันเร็วๆทุกคน ขอบคุณมาก สวัสดีค่ะ